สวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีค่ะสำหรับเคสนี้เลยนะคะ วันนี้เป็นเคสแก้จมูกนะคะ ครบ 14 วันมาฝากกันนะคะ จากเดิมนะคะซิลิโคนจะเอียงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเอียงมาทางฝั่งข้างซ้าย ตรงบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ตรงบริเวณสัน นะเราจะเห็นว่าสันใหญ่และปลายไม่เชิดไม่พุ่งนะคะน้องรู้สึกว่าปลายงุ้มนะคะ อันเดิมนะคะเลยอยากจะมาแก้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าหลังจากแก้เสร็จเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะ 1 2 3นี่โอ้โหทุกคน
หนึ่งสองสาม
สวยมากตั้งแต่หน้าตรงเลยนะคะ 14 วันนะคะ ยุบบวมไปเยอะแล้วนะคะ เห็นทรงค่อนข้างชัดเลยนะคะ ปลายจมูกดูเชิดขึ้น รูจมูกดูเห็นน้อยลงนะคะ เดี๋ยวดูด้านข้างดีกว่าจะได้เห็นทรงชัดๆนะคะ นี่เลย โอ้โห เปลี่ยนไหมอะทุกคน ชัดเจนมากๆนะคะ เราก็จะเห็นว่าตรงบริเวณปลายที่มันดูงุ้มนะคะ ตอนนี้มันมีความเชิดนะคะ แล้วสันมีความ slope ไม่ใหญ่ทำไม่สูงแล้วนะคะ ตอกตะไบกันฉ่ำเลยทีเดียว <laughs> ตอนนั้นเนาะ ใช่ ตอนนี้เรียวสวยเลยนะคะ เห็นได้ชัดมากๆ เดี๋ยวมาดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ นี่สวยหวานมากๆ หวานกรุบนะ ใช่ เราก็จะเห็นว่าปลายดูเชิดเลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณฮัม ก็ดีขึ้นนะคะ ตรงบริเวณนี้ยังมีอาการบวมบ้างเล็กน้อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหม
ชอบมากค่ะ ทุกคนเห็นคือทักหมดไปทำอะไรมาหน้าเปลี่ยนทำอะไรมาสวยขึ้น ก็คือ7 วันคือสวยแล้ว
หวานมาก
หวานมากค่ะ
หวานจริงๆนะคะ
ก็คือเป็นจมูกทำมา3-4 ครั้งอันเนี้ยตรงที่สุดแล้วสวยที่สุด จากตรงเนี้ยใหญ่ๆค่ะคุณหมอ ตอกออกเลยสวย
ใช่ เรียวเลยนะคะ
เรียวเลย
ก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาเนาะ ถ้าเกิดว่าทำใหญ่
ค่ะ
เราจะคุยกันว่าโอ๊ยของเราเนี่ยต้องตอกแน่ๆ
ใช่
ใช่ตอนนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นไง ตอนนั้นก็ตอกฉ่ำเลย
ตอกฉ่ำ แต่ไม่เจ็บนะไม่เจ็บเลย
ใช่ มันจะเหมือนรู้สึกมีเสียง
รู้สึกใช่ค่ะมีเสียง
ใช่ แต่ว่าไม่เจ็บ เพราะว่าเราบล็อกยาชากันให้เต็มที่เลยนะคะ
ไม่เจ็บเลย ใช่ค่ะ
หวานๆแบบนี้เลยดีใจมากๆนะคะ
สวยมากค่ะต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ยินดีเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครเนาะมีปัญหาแบบเดียวกันนะคะ อย่าลืมที่ SOPERF CLINIC กับหมอพีชนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย